กดระเบิดด้วย ตายตัวหนึ่งตายตัวหนึ่ง เฮ้ยมันเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วตาย
OpFor, last operator standing.
มันรัด มันรัด
ตายอะไรวะเนี่ย
OpFor eliminated. Mission successful.
แม่งมาไวชิบหาย
เอ้ยมาอย่างไวเลยสวัสดีครับชาว BadNessGAMER ทุกท่านอยู่ผม gongza นะครับวันนี้ท่านอยู่ในเกม Rainbow Six Siege นะฮะกับเซิร์ฟเวอร์ Test นั่นเองนะครับซึ่งผมได้ทำข้อมูลสรุปในส่วนของ patch ใหม่ในเซิร์ฟเวอร์ Test ไปแล้วนะครับเป็นคลิปที่แล้วนะครับใครที่อยากไปดูก็ลองไปดูกันได้นะครับว่าเป็นสรุปเป็นยังไงซึ่งวันนี้ครับจริงๆผมจะมาเล่นในส่วนของตัวละครใหม่ครับสำหรับตัวละครที่มีชื่อว่า Thunderbird นั่นเองนะครับผมซึ่งตัวละครตัวนี้ก็เข้ามาถ้านับวันที่ผมอัดเนี่ยก็ประมาณ 4-5 วันแล้วนะครับผมก็นับวันที่ลงคลิปประมาณนั้นนะครับก็ใกล้ๆอาทิตย์แล้วนะครับซึ่งถามว่าตัวละครนี้จะเข้าเซิร์ฟหลักวันไหนอันนี้ผมยังไม่ทราบอย่างแน่นอนนะครับเพราะตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลนะครับก็ต้องรอดูว่าจะวันไหนซึ่งมีคนมาบอกใน live stream ว่าเข้าวันที่ 14 มิถุนาซึ่งก็หูอีกนานเหมือนกันผมก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะครับต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งนะครับผมซึ่งผมก็ได้ลองเข้าไปเล่นมาแล้วนะครับไปแย่งตัวมาเล่นก็ โดยส่วนตัวคิดว่าเป็นตัวละครที่เล่น คือเล่นไม่ได้ยากแต่ว่าเป็นตัวที่แบบไป เหมือนแบบสมมติเราไป roam อะไรเงี้ยไปเล็งแบบเล็งสู้เลยอ่ะผมว่ามันลำบากนะครับเพราะปืนมันค่อนข้างเล็งช้านะครับก็เน้นในการเล็งรอมากกว่าดักมากกว่านะโดยส่วนตัวที่ผมเล่นนะครับแล้วก็ย้ำกันสักนิดนึงนะครับสำหรับ gadget ของนางนะครับโคนาเซชันนะครับก็เป็น gadget ที่สามารถ heal ได้นะครับโดยที่เรียกได้ว่าไม่จำกัดนะครับนับตามจำนวน cooldown นั่นเองคือถ้า cooldown ครบก็ heal cooldown ครบก็ heal นะครับและจะ heal ทั้งหมด 30 damage นะครับผมก็คือเพิ่มไม่ได้ heal ไม่ได้เรียกว่า damage เรียกว่าเพิ่มเลือด 30 health นะครับผม HP นั่นเองนะครับผมก็เรียกได้ว่าเพิ่มเลือดทั้งหมด30 health ซึ่งและจะไม่ทับซ้อนกันนะครับถ้าสมมติเรา heal อันแรกก่อนแล้วจะไป heal ที่2แล้วเนี่ยถ้าเลือดเราจะเป็นสีฟ้าหรือว่าเต็มอยู่เนี่ยก็คือจะไม่เพิ่มแต่ถ้าเลือดเรา สมมุติว่ามี 100เลือดเรามีแค่ 30 อย่างเงี้ยก็จะ heal เพิ่มกันได้ตลอดก็คืออาจจะ30 30 30 ได้เลยนะครับจนกว่าจะ เม็ดต่อเม็ดล่าสุดจะแบบเรียกว่าเลือดเกินอะเลือดเกินไปเป็นสีฟ้านั่นเองนะครับผมคือถ้าเลือดยังไม่เต็มอะก็ยังฮิวได้ต่อแค่นั้นเองเอานี้ง่ายๆนะครับผมก็โดยส่วนตัวลองไปเล่นมาแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นตัวละครที่มีประโยชน์มากๆนะครับกับตัวละครเกือบทุกตำแหน่งที่อยู่ในเกมนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวละครที่เป็น anchor ที่อยู่ในฐานเพื่อกันฐานกัน site นะครับก็สามารถอยู่กับพื้นที่พื้นที่หนึ่งนะครับแล้วเมื่อแบบโดนยิงหรือว่ายิงสวนแล้วยังไม่ตายเนี่ยก็สามารถเพิ่มเลือดแล้วสามารถต่อสู้ต่อได้หรือว่าพวก roamer นะครับที่วิ่งไป roam มาแล้วและแบบเลือดหมดก็สามารถวิ่งกลับมาเพื่อเก็บ heal แล้วก็ไป roam ต่อได้นะครับก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างมีประโยชน์แต่ว่าถามว่ามีข้อเสียไหมก็มีนะครับอย่างข้อเสียที่ชัดๆเลยก็คือสมมุติว่าตัวละครมีตัวละครหนึ่งในเกม down หรือว่า injured หรือว่าบาดเจ็บนั่นเองนะครับก็จะไม่สามารถ ชุบตัวเองได้นะครับถ้าไม่เข้าไปในใกล้เครื่อง Kona Station หรือว่าตัว gadget ของ Thunderbird นะครับคือไม่สามารถ heal ได้นะครับผมยังไงก็ต้องเข้าไปที่เครื่องเท่านั้นนะครับก็ถือว่าเป็นข้อจำกัดที่แตกต่างจากหมอนะครับคือหมอเนี่ยคือถ้าเราเห็นเพื่อนที่ down อยู่แล้วเรามองเห็นในระยะสายตาเนี่ยเราสามารถยิงชุบได้เลยนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นข้อแตกต่างนะสำหรับบางคนที่แบบว่าเอาหมอตกงานแล้วสิอะไรอย่างนี้ก็นี่คือข้อแตกต่างที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับแล้วก็หมอก็จะฮิวมากกว่าด้วยประมาณนี้นะครับผมโอเคก็พูดมาเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดู gameplay ที่ผมไปนั่งเล่นดีกว่าไปนั่งแย่งตัวละครมาเล่นนะครับผมโอเคก็ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ gongza ด้วยครับผมจริงๆอยากเล่นให้ยาวกว่านี้นะครับคลิปแต่ว่าเซิร์ฟ test ไม่มีคนเล่นละ <laughs> ก็เลยคลิปแค่นี้นะครับผมโอเคไปเจอกันในคลิปครับทุกคน ทันดิครับผมมาของจริงอยู่แล้วผมบอกเลยว่าการแย่งเพื่อนเล่นนี่เป็นสิ่งที่ผมภูมิใจมากๆ
เจอมิลาน ห้องอะไรวะเนี่ย
แบริ่งก็ใส่คอมเพลแล้วกันโอเค ไนโตเซลมา Thunderbird Thunder นะเดี๋ยวนะทุกคน หน้ามิล่ากับหน้า Thunderbird แม่งเหมือนกันเลยเหมือนแค่เอียงคนละฝั่งอะ <laughs> หน้าโคตรเหมือนกันเลย
อยู่คนละมุม
วางไว้มา
Kona Place.
วางไว้ครับวางไว้ครับ เฮ้ย วางหลังนี่ดีกว่ามา มา มาฮิวกันแบบเลือดเต็มผมบอกเลย
Station deployed.
เฮ้ย Calling Melody เว้ย ดิมาดิ โซเฟีย โดนระเบิดด้วย ตายตัวหนึ่งตายตัวหนึ่ง เฮ้ยมันเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วตาย
Op 4, last operator standing.
มันลัด
ตายอะไรวะเนี่ย
4 eliminated. Mission successful.
แม่งมาไว
เอ้ยมาอย่างไวเลย
ได้ตัวหนึ่งดีไม่โดน
อะไรครับเนี่ย
ศพแม่งหายหมดเลย
สุดยอดดุเดือด โอ้เมื่อกี้ถ้าไม่มีเลือดนี่พี่ตายไปแล้วนะ
หิวหิวยับยับ
ฮิวพุชพุชเลยทีเดียว
Op 4 has located a bomb.
รู้สึกว่าเมาส์มันช้าไปอ่ะ ตายเพื่อน ตายตายสวยเพื่อนสวยมากโอ้มาอีกตัวพี่มาทุกทางเลยครับ <laughs> เพิ่งฮิวมา เข้า
I'm reloading!
เอาไปเลย เพื่อน
C4 ready. Gotta reload.
One friendly remaining.
เอ้า เพื่อนออกเฉย ตายตัวหนึ่งครับ
Wall reinforced!
วอลเรียนฟอร์ด
5 seconds to insertion. Op 4 has yet to locate a bomb.
กวนตีนซะแล้ว กวนตีน ซะแล้วเพื่อน
Healing station set.
ดีนะผมมีฮิวอ่ะ เดี๋ยวเรื่องผมเยอะแล้วที เนี่ย
Healing station set.
เอาไปเลยเพื่อน
A
C4 set.
ให้
bomb has been located by
เรียบร้อยโอเคสวยครับ สุดยอด
Op 4 located a bomb. Protect it. Op 4 last stop standing.
ตายตัวนึงครับตัวท้ายนะตรงนี้แหละ มีตัวอยู่นะเนี่ยครับผมเห็นละ
Reloading!
ตายครับตัวหนึ่ง เห็นแต่ขาพอดี โอ้ยสังเกตว่ะสวยครับ โอเค ตายครับ มีอีก
Reloading ammo.
น่าจะมีอีกนะเมื่อกี้ ตายครับ โอ้
Op 4 last stop standing.
ยเกือบตายแล้วครับ เกือบตายทำยังไงวิ่งกลับไป ขอบคุณครับสุดยอดจริงๆ แป๊บเดียวเลือดเต็มครับ <laughs> ลงมาสิเพื่อนเลือดผมเยอะ
4 eliminated. Mission successful.
<laughs> เลือดผมเยอะแบบเฮ้ยเอ้านั่นหัวเพื่อนนี่นะ <laughs> อะไรวะเนี่ย
10 seconds remaining. 5 seconds.
ถ้าไม่มีฮิวนี่ โกรธนะจริงๆอะ
Bomb location compromised. Plan accordingly. Op 4 has located the bomb. Get ready to engage.
กำลังจะยิงโดนเลยเมื่อกี้ จนได้ <laughs> พลาดไง เขายิงผมก่อนผมยิงกลับแต่ผมจะยิงโดนแต่เมื่อกี้จริงๆโดนจริงๆบอกเท่านั้นแหละหัวกระบาลเพื่อนไป
Op 4 last stop standing.
ตายครับ
Op 4 eliminated.
<laughs> ได้ยินเสียงบันไดอยู่แบบ
Mission successful.
ไกลจังอ๋อโอเค สุดยอดครับ very good แม่นึกว่าจะไม่ยิงซะแล้ว <laughs> ยิงหัวเพื่อนแล้วได้ยิงศัตรูด้วยโอเคอยู่ <laughs> มาไนฟ์ฟันดีกว่ามา เอากดผิดกดผิดกดผิดโทษโทษโทษ มา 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 อะ
Friendly, last operator standing. All friendlies were eliminated.
อะไรวะ
Mission failure.
ไหนบอกไนฟ์ โอ้จบเลยเจออย่างงี้โซเซียสเลยครับ โอเคผมก็จบกันไปแล้วฮะกับ Thunderbird นะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวละครที่เล่นสนุกนะครับฮิวมันมากๆอันนี้ฮิวมันจริงนะครับวิ่งไปวิ่งมาบอกเลยว่าฮิวรัวๆนะครับผมก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวละครที่เล่นสนุกดีนะครับแต่ถามว่าเก่งขนาดนั้นไหมมันก็เก่งแหละแต่อย่างผมว่าผมก็ไม่ได้อะไรมากมายผมว่ามันก็เป็นอะไรที่ฮิวได้สนุกดีนะครับฮิวได้รัวๆนะครับคือถ้าฝ่ายบุกยังบุกเข้าได้สักทีเนี่ยแล้วแบบแค่ยิงต่อๆแล้วศัตรูไม่ตายเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เสียเปรียบสำหรับฝ่ายบุกแน่นอนนะถ้ายิงแลกกันแล้วไม่ตายเนี่ยฝั่งกันก็สามารถฮิวตัวเองได้นะครับผมแต่ก็เป็นดาบสองคมครับฝั่งบุกก็สามารถฮิวได้เช่นกันนะครับผมแต่จริงผมชอบสุดคือเรื่องโดรนนะฮะก็ต้องรอดูอีกทีว่าในส่วนของโดรนที่คนตายแล้วสามารถบังคับได้จะเข้าในเซิร์ฟหลักไหมนะครับเพราะว่าบางคนอาจจะไม่ทราบเพราะว่าในส่วนของอัปเดตต่างๆในเซิร์ฟ test เนี่ยคือเขาจะดู feedback ของทางผู้เล่นด้วยนะครับก่อนที่จะเข้าเซิร์ฟหลักนะครับถ้ามันไม่โอเคมันไม่ดียังไงก็อาจจะไม่เข้าเซิร์ฟหลักก็ได้นะครับนี่ก็ต้องรอดูอีกทีโอเควันนี้วันนี้การเจอใหม่คลิปหน้าผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับทุกคน สวัสดีครับ